สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เรามาพบกับVeyraDeeอีกครั้ง ชวนทุกคนมาฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงในสังคมไทย แต่แฝงไปด้วยข้อคิดทางธรรม สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ เรื่องเล่า แฟนเก่ากลับมา กรรมเก่าหรือโอกาสใหม่ จุดเริ่มต้นของการกลับมา บางครั้ง คนที่เราคิดว่าจากไปแล้วตลอดกาลก็กลับมาอีกครั้ง ในวันที่เราคิดว่าเราลืมเขาได้แล้ว ฉันชื่อพิมพ์ค่ะ อายุ 35 ปี ทำงานเป็นครูอยู่โรงเรียนเล็กๆ ในต่างจังหวัด ชีวิตเรียบง่าย มีเพื่อนบ้าง มีนักเรียนที่น่ารัก และก็มีความสุขในแบบของตัวเอง แต่เช้าวันหนึ่ง ขณะที่ฉันกำลังรดน้ำต้นไม้หน้าบ้าน เสียงข้อความในโทรศัพท์ก็ดังขึ้น พิมพ์ สบายดีไหม เราอยากคุยด้วยหน่อย ชื่อที่เด้งขึ้นมาคือ นนท์ชื่อของแฟนเก่าที่ฉันไม่ได้ติดต่อมานานเกือบ10 ปี หัวใจฉันสะดุ้งวูบ ทั้งที่ควรจะนิ่งได้แล้ว แต่ความทรงจำเก่ากลับไหลย้อนมาเหมือนคลื่นซัดฝั่ง ภาพของวันเก่าๆ ที่เราทะเลาะกัน เพราะความไม่เข้าใจ ความต่างและอีโก้ของทั้งคู่ จนสุดท้ายเราก็เลือกจะเดินจากกันโดยไม่มีคำลา การกลับมาที่ไม่ได้ตั้งใจ ฉันลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนพิมพ์กลับไปว่า ได้ค่ะ ว่างช่วงเย็น ตอนเย็นวันนั้น นนท์ขับรถมาหาฉันที่บ้าน เขาอย่างเหมือนเดิม แค่ดูเหนื่อยกว่าเดิมหน่อย เรานั่งคุยกันเงียบๆใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้าน นนท์เล่าให้ฟังว่า เขาเพิ่งหย่ากับภรรยา อยู่คนเดียว มีลูกชายหนึ่งคน เราผ่านอะไรมาเยอะ พอได้ยินชื่อพิมพ์อีกครั้ง มันทำให้นึกถึงช่วงเวลาที่เรายังดีต่อกัน ฉันได้แต่นั่งฟัง ไม่รู้จะพูดอะไรดี ในใจหนึ่งก็สงสาร อีกใจหนึ่งก็หวั่นไหว เพราะในอดีต ฉันเคยเจ็บจากเขามาก เขาคือคนที่ฉันรักสุดหัวใจ แต่ก็ทำให้ฉันร้องไห้ที่สุดในชีวิตเหมือนกัน ความทรงจำเก่าไม่เคยหาย หลายวันต่อมานนท์เริ่มมาหาบ่อยขึ้น บางวันช่วยซ่อมเรือบ้าน บางวันก็แวะเอาขนมมาฝาก ฉันรู้สึกอบอุ่น เหมือนมีใครสักคนกลับมาเติมเต็มชีวิตอีกครั้ง แต่ในขณะเดียวกัน ใจก็มีเสียงเตือนแผ่วๆ อย่าลืมนะ บทเรียนครั้งก่อนยังจำได้ไหม ฉันเริ่มสังเกตว่าทุกครั้งที่เราคุยกัน เขาจะพูดถึงอดีตบ่อย พูดถึงสิ่งที่ควรจะเป็น ถ้าเราไม่เลิกกัน แต่แทบไม่พูดถึงสิ่งที่เขาได้เรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีตเลย จนวันหนึ่ง เขาพูดว่า พิมพ์ เรากลับมาเริ่มกันใหม่นะ คราวนี้เราจะไม่ปล่อยให้พิมพ์ไปไหนแล้ว ฉันนิ่ง คำพูดนี้เมื่อ10 ปีก่อน เขาก็เคยพูดเหมือนกัน คำถามในใจ กรรมเก่าหรือโอกาสใหม่ คืนนั้น ฉันนั่งมองพระจันทร์อยู่หน้าบ้านคนเดียวตอนเช้า ในใจมีคำถามวนไปวนมา นี่คือกรรมเก่าที่เรายังต้องชดใช้ หรือคือโอกาสใหม่ที่พระเจ้าส่งมาให้ลองอีกครั้ง ฉันเปิดหนังสือธรรมะเล่มหนึ่งที่พระอาจารย์ท่านเคยให้ไว้ หน้าแรกเขียนว่า คนเรามักเข้าใจผิดว่าการได้เจอกันอีกครั้งคือวาสนา แต่แท้จริงการได้ให้อภัยกันต่างหาก คือการใช้กรรมให้จบ ฉันหลับตา นิ่งเงียบ แล้วน้ำตาก็ไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ความจริงที่ซ่อนอยู่ในใจ วันหนึ่ง ฉันจับนนท์นั่งคุยกันที่ร้านกาแฟ ฉันถามเขาตรงๆ นนท์ที่กลับมาหาพิมพ์ครั้งนี้ เพราะคิดถึงหรือเพราะเหงา เขานิ่งไปนานก่อนตอบเบาๆ เราก็ไม่แน่ใจ บางทีมันก็เหมือนอยากกลับไปอยู่ในช่วงเวลาที่เรายังไม่พัง ฉันยิ้มแล้วพูดว่า พิมพ์เข้าใจนะนนท์แต่เราไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขอดีตได้หรอกนนท์สิ่งที่เราทำได้ คือใช้สิ่งที่เกิดขึ้นมาเตือนใจว่า เราควรจะเป็นคนแบบไหนในปัจจุบัน เขาก้มหน้าเงียบ เหมือนคิดอะไรบางอย่างอยู่ วันนั้นเราคุยกันยาวมาก และสุดท้าย ฉันบอกเขาเพียงว่า ขอบคุณนะ ที่กลับมาให้พิมพ์ได้รู้ว่า พิมพ์ให้อภัยได้แล้ว การให้อภัยคือการปล่อยกรรม หลังจากวันนั้น นนท์ก็ยังติดต่อมาบ้าง แต่ฉันค่อยๆถอยออกมาอย่างนุ่มนวล ฉันไม่โกรธ ไม่เสียใจ แต่รู้ว่าความสัมพันธ์นี้หมดหน้าที่ของมันแล้ว ฉันเริ่มหันกลับมาดูแลตัวเองจริงๆ ไปทำบุญ ปฏิบัติธรรมบ้าง ฟังธรรมะทุกเช้า จนวันหนึ่ง พระอาจารย์พูดคำหนึ่งที่ทำให้ฉันยิ้มออก บางคนกลับมาเพื่อทดสอบว่าใจเรายังยึดติดอยู่ไหม ไม่ใช่เพื่อจะเริ่มใหม่ แต่เพื่อให้เรารู้ว่าเราพร้อมจะวางแล้ว ใช่เลยค่ะ ฉันวางได้จริงๆแล้ว ไม่มีความโกรธ ไม่มีความหวัง มีแต่ความเข้าใจ ทางใหม่ของหัวใจที่นิ่ง เวลาผ่านไปอีกหลายเดือน ชีวิตฉันกลับมาเรียบง่ายเหมือนเดิม แต่หัวใจสงบขึ้นมาก ฉันไม่รู้สึกเหงา เพราะรู้แล้วว่าความสุขที่แท้จริงมันไม่ต้องรอให้ใครมาเติม วันหนึ่ง มีเด็กนักเรียนคนหนึ่งถามว่า คุณครูคะ ทำไมคนบางคนถึงเลิกกัน แล้วก็กลับมาคบกันอีก แต่สุดท้ายก็เลิกอีกล่ะคะ ฉันยิ้มแล้วตอบเบาๆ เพราะบางครั้งคนเรายังไม่เข้าใจว่า รักแท้ไม่ใช่การได้อยู่ด้วยกัน แต่คืออยากให้เขาเป็นสุข แม้ไม่ต้องอยู่ในชีวิตเราแล้วก็ตาม เด็กคนนั้นพยักหน้า แล้วบอกว่า หนูจะจำไว้นะคะคุณครู ฉันหัวเราะเบาๆ และในใจรู้ว่า ฉันเองก็จำไว้เหมือนกัน เมื่อเรายังไม่ให้อภัย เราจะอยู่ในวังวนของอดีต เมื่อเราให้อภัยได้ กรรมเก่าก็จบลง แฟนเก่าที่กลับมาในชีวิตเรา อาจไม่ใช่คู่แท้ แต่คือครูที่กลับมาสอนบทเรียนสุดท้าย ให้เรารู้จักรักตัวเองอย่างถูกต้อง ธรรมะสอนว่า การให้อภัยคือการวางกรรม การไม่ยึดคือการปลดพันธะ การรู้คุณคือการสร้างบุญใหม่ บางคนกลับมาเพื่อให้เราปิดบัญชีเก่า บางคนกลับมาเพื่อให้เราได้เรียนรู้ว่า ความรักไม่จำเป็นต้องครอบครอง แนวปฏิบัติที่นำไปใช้ได้จริง ให้อภัย ทั้งเขาและตัวเอง เพราะความเจ็บในอดีตคือกรรมเก่า เมื่อให้อภัย กรรมก็สิ้นลง ไม่รีบตัดสินใจ เมื่ออดีตหวนคืน ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ไม่ใช่อารมณ์ชั่ววูบ มองด้วยสติ ไม่ใช่หัวใจอย่างเดียว ใช้ประสบการณ์เดิมเป็นครู ไม่ใช่โซ่พันธนาการ สร้างบุญใหม่ ทำดีต่อกันด้วยเมตตา ไม่ใช่ความยึดติด รู้จักวาง ถ้าเขาจะอยู่ก็อยู่ด้วยความเข้าใจ ถ้าเขาจะไปก็ปล่อยด้วยใจที่นิ่ง เสียงของใจที่เป็นอิสระ ในที่สุด พิมพ์ก็เข้าใจว่า บางความสัมพันธ์ไม่ได้จบเพราะหมดรัก แต่มันจบเพราะเราเติบโตพอจะรักอย่างมีสติแล้ว เสียงเพลงธรรมะเบาๆ ลอยคลอ พร้อมกับเสียงผู้หญิงพูดปิดท้ายอย่างอ่อนโยน ถ้าแฟนเก่ากลับมา จงอย่าถามว่าเราจะเริ่มใหม่ได้ไหม แต่ให้ถามว่าเราเรียนรู้อะไรจากการกลับมาครั้งนี้ หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปครั้งหน้านะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ